ครับก็จะมาสาธิตวิธีการเพิ่ม Mikrotik แบบใน Mikrotik ในหลายตัวในอินเทอร์เน็ตเส้นเดียวกันนะครับ ก็มาที่เพิ่มเซิร์ฟเวอร์ Mikrotik Mikrotik ตัวแรกเนี่ย เราจำเป็นจะต้อง ใช้ cloud นะครับ ซึ่งนำ cloud Mikrotik ตัวแรกเนี่ย ที่มันสามารถใช้งานได้นะครับ ก็คือ cloud Mikrotik ที่ ตัวแรกที่ต่อเน็ตนะครับ ก็นำ cloud เนี่ยครับของ Mikrotik ตัวแรกที่ต่อเน็ต มาเชื่อมนะครับ แล้วก็ username นะครับ username ก็คือเป็น username ของตัว Mikrotik ตัวแรกก่อนนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านนะครับ พื้นที่ตั้งใช้ไซต์งานนะครับ ก็ต้องระบุเป็น ไซต์แรกก่อนนะครับ อันนี้เราต้องทำเชื่อมตัวไซต์แรก ให้ได้ก่อนนะครับ พอร์ตตัวแรกเนี่ยเราต้องระบุเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ 8728 นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวแรกต้องใช้เป็นพอร์ต default นะครับแล้วก็บันทึก ครับ ทีนี้ไซต์งานที่2นะครับ ไซต์งานที่2 Mikrotik ที่ต่อจาก Mikrotik ที่ต่อจากตัว Mikrotik ตัวแรกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ใช้ cloud ตัวเดียวกันนะครับ cloud ของตัว Mikrotik ตัวแรก username ก็ เป็น username ตัวแรกนะครับ username password เป็นของตัวแรก ส่วน Mikrotik ตัวที่ 2 เราก็ต้อง กำหนดนะครับกำหนดครับ กำหนดให้เหมือนกันกับตัวแรกทั้ง username และ password ให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็บันทึก ครับมันจะมาให้ระบุพอร์ตนะครับ เราก็เปลี่ยนเพราะว่าเป็นตัวที่ 2 แล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนพอร์ตอาจจะเป็น 9,000 สมมตินะครับ เป็นพอร์ต 9,000 ครับผมเอาบันทึกเรียบร้อย ครับเมื่อบันทึกเรียบร้อยมันจะเห็นว่าไซต์งานแรกกับไซต์งาน 2 ออนไลน์ แต่ว่ามันจะแจ้งว่า user ออนไลน์ในไซต์นั้นนะครับเป็น 3 เพราะว่า ประมาณคล้ายๆว่าจะหลอกครับหลอกเฉยๆนะครับ ให้แจ้งออนไลน์ไม่ต้องไปดูนะครับไซต์งาน 2 ว่าลูกค้าออนไลน์เท่าไหร่ เพราะว่ามันมีความสามารถจำกัดนะครับ ครับ เมื่อสามารถใช้งานได้นะครับ เราก็มาทำการ forward port จากตัวนี้นะครับ จาก Mikrotik ตัวแรก ครับก็ forward port ทั่วไปนะครับ MikroTik ที่ต่อจากตรงเนี้ย ถ้าใช้ Mikrotik เชื่อมจาก Mikrotik ตัวแรก นะครับ ก็ forward นะครับ forward ไป นะครับ forward ไป Mikrotik ตัวที่2ก็เป็น forward เป็น แบบนี้ครับ ก็จะเป็น 9,000 นะเอ้ย 999 นะครับ ครับ แล้วก็ไปที่ action แล้วก็ dash net ครับ to IP สมมติ IP ที่เป็นขา WAN ของ Mikrotik ตัวที่ 2 ครับ เป็น 192.168.2.1 .1.11 นะครับ แล้วก็พอร์ตก็ 9,000 เอ้ย 999 นะครับ แล้วก็บันทึกไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับ forward ให้ได้แบบนี้นะครับ ครับ ก็จะเป็นตรง channel เนี่ยครับ เป็น dash แล้วก็ TCP แล้วก็ตรงนี้เป็นพอร์ต 99 แล้ว action เป็น to IP ขา WAN ของ Mikrotik ตัวที่ 2 นะครับ แล้วก็พอร์ต ถ้าไม่ได้ใช้ Mikrotik ถ้าไม่ได้ใช้ Mikrotik นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ Mikrotik ในการ ต่อเน็ต ต่อจากเราเตอร์โดยตรง โดยการแยกแค่ขาแลนใครขาแลนมันก็ ไป forward ที่ตัวเราเตอร์ได้เลยนะครับ ครับ แล้วทีนี้ Mikrotik ที่ถูก forward มานะครับ Mikrotik ที่ถูก forward มาใน ไซต์งาน ตัวที่ 2 ที่ต่อจาก Mikrotik อีกทอดนะครับ ก็มาดูที่ IP แล้วก็ Service นะครับ ปรับพอร์ตนะครับจาก 8728 เป็นพอร์ต 9999 นะครับ ครับพอร์ต API เนี่ยครับให้เป็น 99 ที่เรา forward มาครับผม แล้วก็สร้าง username password ให้มันตรงกับตัวแรกนะครับ ที่เราใส่ในเว็บไซต์ไว้ เราเลือกโหมด สมมตินะครับเป็นแอดมินนะครับแอดมิน ครับ แล้วก็เลือกเป็นไว้นะครับ จะไว้หรือ full ก็ได้ แต่แนะนำให้ใช้ไว้นะครับ แล้วก็ ใส่รหัสผ่าน ให้ตรงกับตัวแรกครับ ครับผม แล้วก็ทำการบันทึกนะครับ ครับ เราก็จะสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ครับผม ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ